อัสสลามุอะลัยกุมครับ ร้านชวนชมบังโตนะครับ มีทั้งโป๊ยเซียนสวยๆนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ทุกๆต้นสวยงามอร่ามตาเลยครับ มีทั้งโป๊ยเซียน งามๆนี่ไซส์กระถาง 11 นิ้วสวยๆนะครับนี่ ไม้สวยงามมากเลยครับนี่ไซส์กระถาง 11 นิ้วสวยๆไซส์กระถาง 8 นิ้วก็สวยๆนะครับนี่ แวะมาเลือกชมกันดูได้นะครับ จะซื้อส่งไปรษณีย์ EMS ก็จัดการส่งให้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับนี่ นะครับ ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยครับ เห็นไหมนี่ มีทั้งโป๊ยเซียน มีทั้งชวนชมนะครับ ชวนชมใหญ่ๆ ชวนชมต้นใหญ่ๆนี่นะครับเนี่ย3ต้น900ครับ สวยงามอร่ามตามากเลยครับ ไม้ทุกต้นสมบูรณ์แข็งแรง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ในการฉีดพ่นทางใบ ไม่ใช้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ใช้แค่ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยใส่ทางดินเท่านั้นนะครับ ร้านชวนชมบังโต มีโป๊ยเซียนสวยๆ ชวนชมสวยๆนะครับ แล้วก็มีแคคตัสอีกสวยๆ แคคตัสก็ยังตอนนี้ยังพยายามแบบค่อยๆเลี้ยงให้งดงามขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยออกขายเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้มันสมบูรณ์กว่านี้อีกสักหน่อยนึง นะครับ แล้วก็จะเริ่มเปิดขายแล้วครับ นะครับ ท่านใดสนใจร้านชวนชมบังโต มาเลือกซื้อชวนชมโป๊ยเซียนและแคคตัสนะครับ อยู่เลียบทางด่วนกาญจนานะครับตม.ที่ 257 258 259 นะครับ แวะมาดูได้ ท่านใดต้องการจะสั่งให้ส่งทางไปรษณีย์ก็สั่งใต้นี้เลยครับนี่ ไลน์ @littlegarden นะครับ ไลน์ @littlegarden นะครับ ไลน์ @littlegarden ก็ สั่งมาได้เลยครับ ถ้าอยู่ใน Facebook ก็ด้านบนนะครับ ตรงโพสต์ตรงหัวข้อของโพสต์นะครับ ก็สั่งได้เลย แอดไปไลน์แอดสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามใน YouTube ในไลน์ในเฟซนะครับ ร้านชวนชมบังโตมีโป๊ยเซียน มีชวนชม มีแคคตัสนะครับเนอะข้างบนปิดโรงเรือนแล้วครับ ไม่ได้ไปดูแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ